ล่าสุดมีความคืบหน้านะคะ กรณีที่สาวจีนเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบร่างผู้หญิงค่ะ บริเวณจุดต้องสงสัยคดีสาวจีนถูกอุ้มเรียกค่าไถ่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจากกรณีนางสาวหยานลุ่ยหมินอายุ 38 ปี สาวจีนดาวติ๊กตอกค่ะ หายตัวปริศนาก่อนที่เพื่อนจะมาแจ้งความ และทางญาติของนางสาวหยานเองเนี่ยก็มีการประสานขอความช่วยเหลือจากสถานทูตเพราะว่ามีบุคคลนิรนามค่ะโทรศัพท์มาอ้างว่าจับกุมตัวนางสาวหยานเอาไว้พร้อมกับเรียกเงินค่าไถ่1ล้านหยวน หรือราวๆ5ล้านบาทไทยค่ะ ก่อนที่เจ้าที่ตำรวจเองนะคะ ก็จะมีการแกะรอยค่ะ จนพบผู้สูญหายอยู่กับหนุ่มจีนต้องสงสัย1ราย ซึ่งหนุ่มจีนรายนี้ก็บินไปฮ่องกงแล้วนะคะ ขณะที่ตำรวจเองก็พบสัญญาณที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าไปเจอคราบเลือดในสถานที่ต้องสงสัยในซอยสุขุมวิท 16 ค่ะ แล้วก็พบกระเป๋าของสาวจีนรายนี้ ถูกเผาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่ยังไม่เจอตัวตามที่มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดค่ะ วันนี้ 13 กรกฎาคม 2567 ทางเพจ Facebook สืบนครบาล IDMB ได้โพสต์ความคืบหน้านะคะ บอกว่าพบศพเปื่อยยุ่ยค่ะ แล้วก็โครงกระดูกจุดที่คนร้ายพาสาวจีนมาในพื้นที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแต่เจ้าหน้าที่เองก็ยืนยันนะคะ ว่าจุดที่พบศพเนี่ยสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิด ที่พบว่าผู้ต้องสงสัยขับรถมาจอดที่จุดนี้ และเปิดกระโปรงท้ายรถนะคะ บริเวณฝั่งตรงข้ามของจุดที่พบร่างค่ะ โดยผู้ต้องสงสัยอยู่ที่จุดนี้ประมาณ 30 นาทีก่อนที่จะวนรถกลับมาฝั่งเดียวกับจุดที่พบร่าง และถือวัตถุบางอย่างลงมา แล้วก็หายไปประมาณ 20 นาที และจากการตรวจสอบจุดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าที่พบถุงดำ2ถุงด้วยกัน ซึ่งด้านในก็จะมีเศษดินแล้วก็เศษหิน และเจ้าที่เองก็ได้กลิ่นโชยมาจากบริเวณแหล่งน้ำค่ะ จึงมีการสั่งให้ตัดหญ้าบริเวณดังกล่าวแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดจนกระทั่งไปพบร่างของผู้หญิงค่ะ สภาพมีแขนขาแล้วก็ศีรษะนะคะ ติดกับลำตัวสมบูรณ์ แต่ว่าสภาพคือเปื่อยเน่า ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นผู้สูญหายหรือเปล่านะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็จะมีการนำร่างของหญิงสาวรายนี้ไปเทียบเคียง DNA ของพ่อของผู้สูญหายคาดว่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 2 วันก็จะทราบผลค่ะ